จากที่เราได้เรียนไปแล้วนะครับ ก็คือตัว อัปเดตตัวโลโก้แล้วก็ตัวแบนเนอร์ในแบนเนอร์ก็จะมีแบนเนอร์ขนาดเล็กกับแบนเนอร์ขนาดยาวเรียบร้อยนะฮะเราได้เรียนไปแล้วคือ 11.4 นะครับ Config Home Web นะครับในการเลือก background เลือก เมนูเลือกต่างๆเราได้เรียนไปแล้วนะครับแต่เรายังมีระบบเมนูเสริมนะครับผมจะให้ท่านเข้าไปดูในตัวเว็บไซต์ทดสอบตัวนี้นะครับดูเว็บไซต์ทดสอบข้างบนนะฮะ สังเกตดูนะครับ ในเว็บไซต์ทดสอบข้างบนเนี่ยท่านจะมีเมนูที่เป็นมาตรฐานอยู่ด้านล่าง นี่เขาเรียกเมนูมาตรฐาน แต่ท่านสามารถที่จะไม่เอาก็ได้ เพราะบางคนบอกว่าเมนูมาตรฐานรกไม่ชอบหรือว่าไม่สวย ท่านอยากจะบอกว่าอยากจะซ่อนเมนูตัวข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นในการซ่อนก็ง่ายเลยครับก็เข้าไปที่ตัว 11.4 นะฮะลองเข้าไปดูซ่อนเลยนะฮะ 11.4 นะครับแล้วก็เลือกปิดมันเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านบอกว่าโอ้โหไม่เอาอ่ะ มันดูแล้วมันรกนะครับลองดูที่ ไปที่ไหนเมนูขั้นที่3นะฮะ ขั้นที่3เมนูนะครับ ก็จะมีเมนูเยอะแยะเลยใช่ไหม ลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ ปิดเมนูนะครับปิดกดปิดเลยแล้วก็กดบันทึก นะครับเรียบร้อยกลับไปดูหน้าเว็บเราใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วลอง refresh หน้าเว็บดูนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นพอ refresh เสร็จตัวนี้ก็จะหายไป นะครับคือพูดง่ายๆว่า บางท่านเนี่ยบอกว่าท่านเก่งกราฟิกอ่ะไม่เอาอ่ะอันนี้ไม่ใช่กราฟิกที่ท่านดีไซน์มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะหาย แต่พอหายเสร็จเนี่ย นะครับ มันจะมี navigation ข้างบน navigation เมนู ซึ่งตอนนี้ navigation ของท่านเริ่มต้นด้วยมีปุ่ม home กับปุ่ม sign in ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้า navigation ตัวนี้มันอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวขอเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งใน admin นะฮะใน admin เมนูนะครับมันจะอยู่ในแท็บที่4นะฮะ ขั้นตอนที่4รูปแบบ navigation นะครับท่านอยากได้แบบไหนก็ได้เลยยกตัวอย่างเช่นผมอยากจะเปลี่ยนเป็นเขียวเลยไหมก็กดเปลี่ยนจากสีนี้เป็นสีเขียวนะฮะก็กดเป็นสีเขียวเลยนะครับแล้วลงมาข้างล่างอย่าลืมเซฟทุกครั้งนะครับ กดบันทึกเข้าไป นะครับ พอกดบันทึกเสร็จพอมันบันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับลองไปดูที่หน้าเว็บแล้วเราก็กด refresh อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับหน้าเว็บไซต์เราปรับแต่งได้หมดทุกตัว ในเวอร์ชั่นใหม่ จะเป็นภาพเลยแล้วอยากจะเปลี่ยนตรงไหนจิ้มตรงนั้นจะง่ายกว่านี้อีก นะครับนี่ฮะสีเขียวแล้ว เห็นไหมครับเราเลือก Mix and Match ได้หมดในเว็บไซต์เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งในที่เราจะเรียนคือเมนูพิเศษ เป็นเมนูพิเศษที่เราพูดง่ายว่าเราเหมือนกับเราซ่อนนะเราไม่อยากให้โชว์เยอะๆนะครับเพราะเราต้องจัดการเมนูนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเริ่มเข้าไปใน 11.2 นะครับ 11.2 นะครับ ลองดูนะฮะ เรื่องของเมนูนะฮะ นี่คือเมนูทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเมนูมันจะมี list เมนูของผมทั้งหมดนะครับใน list ของเมนูนะครับเดี๋ยวผมมันจะมีเมนูเก่าๆอยู่ด้วยผมจะลบผมเลือกลบราคาทองมาก่อน นะฮะลบราคาทองมาก่อนนะฮะขออนุญาตลบไปก่อน นะครับลบเสร็จแล้วนะฮะ จากนั้นเอาลบต่อนะฮะลบอีกสัก 3-4 อันเอาลบเซลล์อินเตอร์ไปลบ Google ไปนะฮะ ก็เลือกลบเมนูไปนะฮะ นะครับแล้วเราลบ Google อีกอันหนึ่งก็ได้นะฮะ นะครับลบไปแล้วนะครับสังเกตกลับไปดูหน้าไซต์ นะครับหน้าไซต์จากเดิมมันจะยาวๆนะผมลอง refresh อีกครั้งหนึ่งนะฮะเนี่ยมันจะยาวมากเลยนะครับ ผม refresh เห็นไหมฮะจะลดหดลงไปละ ลองดูนะฮะลองดูนะครับสังเกตดูข้างล่าง เมนูที่หายไปและเป็นเมนูที่สำคัญคือเมนูอะไรครับ e-catalog โอเคไหม แต่ในภาษานี้เราเรียกว่า e-catalog นะครับแต่ในภาษาเราเราอาจจะบอกว่าสินค้าของฉันสมมุตินะครับเพราะนั้นเนี่ยลองเข้ามาสร้างเลยนะฮะทุกคนลองสร้างตามนะครับเข้ามาดูที่ นะครับอย่าลืมแท็บนะฮะอย่าหลงแท็บนะฮะแท็บเขียวนะฮะเพิ่มเมนูนะฮะ สินค้าของฉันนะฮะ ผมเอาภาษาไทยนี่แหละนะครับ สินค้าของฉันนะฮะ โอเคนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็เลือก เมนูลิงก์นะครับกดเมนูลิงก์ไปเป็นประเภทเมนูมาตรฐาน e-catalog นะครับเลือกที่ e-catalog เลยนะครับกด e-catalog เข้าไปนะครับลำดับที่ผมอยากให้อยู่อันดับต้นเลยใส่อันดับ1เลย นะครับใส่อันดับ1เลยนะฮะ นะฮะเอาลองดูบันทึกเข้าไปนะครับ กดบันทึกนะครับ พอกดบันทึกเสร็จนะครับเข้าไปดูในหน้าเว็บด้านนอกนะครับแล้วลอง refresh ดูนะฮะ นะครับ เห็นไหมครับ สินค้าของฉัน แต่ทำไมสินค้าของฉันฉันอยากจะให้มันอยู่ตรงหนึ่งใช่ไหม ทำไมไม่อยู่ตรงหนึ่งเพราะอะไรครับเพราะว่า มันเรียงมันทุกอันเป็นหนึ่งหมดไงสกอร์เท่ากันนั้นเราก็ต้องไปลดตรงนี้ให้เป็นคะแนน2คะแนน3คะแนน4ลองเข้าไปดูที่สินค้าของฉันดูนะฮะคลิกเข้ามาดู มันจะเป็นหน้า e-catalog นะครับเนี่ยฮะก็จะขึ้นมาเป็น e-catalog ด้านล่างหรือเปล่าฮะ เป็น e-catalog เราจะไม่ลบไง นะครับเอาใหม่ไหมต่อมาเอาเพิ่มผมเพิ่มเมนูใหม่นะฮะเพิ่มเมนูใหม่นะครับ ผมบอกว่า ในหน้าเนี้ย นะครับลงข้างล่างนะฮะโอเค ชื่อเมนูทำไงอย่าลืมนะมันจะมาเป็นสีส้มนะดูด้วยเอาเป็นสีเขียวชื่อเมนูอะไรเดี๋ยว ชื่อเมนูลองเข้าไปดูใน URL ก่อน กด URL ข้างล่างนะฮะมันลิงก์ไปไหนมั่ง มีเมนูมาตรฐานนะท่านทำได้หมดเลือกได้หมดเลย หน้าพิเศษเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันหน้าพิเศษ หรือเราใส่ลิงก์อื่นไหมเอาทุกคนครับใส่ลิงก์อื่นนะฮะ กดใส่ลิงก์อื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมนูตัวนี้เราจะไปใน เว็บไซต์ Thailand Mall แล้วกันนะครับเราบอกเราก็คีย์เลยไทยเว็บ บอกว่า thailandmall.net เลยนะครับ ลองป้อนนะฮะ เพราะฉะนั้นท่านอยากจะให้ชื่อคำอะไรก็ชื่อเลยThailand Mall นะฮะ นะครับ thailandmall.net นะครับ นะครับ mall l นะฮะ ก็แก้ไขได้จะเป็นชื่อไทยชื่ออังกฤษแต่อย่ายาวนะฮะเพราะเมนูไม่ควรยาวนะครับ thailandmall.net แล้วก็ใส่ลิงก์พอเรากดใส่ลิงก์เสร็จข้างล่างลิงก์จะมานะฮะเพราะนั้นท่านก็ใส่ http เข้าไปนะฮะ http นะครับ colon slash slash นะครับ แล้วก็ www นะครับ .thailandmall.net นะครับเพราะนั้นก็ใส่ให้มันเต็มนามสกุลมันหน่อยนะครับ หรือไม่งั้นเราสามารถก๊อปข้างบนมาได้เลยนะครับก๊อปจากข้างบนมาก็ได้นะฮะ ผมโอเคแล้วผมกดบันทึกเลยผมไม่ใส่ลำดับนะครับกดบันทึกเข้าไปนะครับ นะครับคราวนี้ลองไปดูในหน้าเว็บไซต์เรานะฮะ แล้วกด refresh ดูนะครับ ก็จะมีขึ้นมานะฮะดูข้างบน เห็นไหมฮะ thailandmall.net ขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรากดลิงก์ไปมันก็จะ จ้ำไปเข้าไปที่เว็บไซต์ thailandmall.net นะครับคือเราสามารถลิงก์ได้หมดนะฮะ ทำได้หมดเลยเมนูพิเศษเนี่ยคือบางคนอย่างที่บอกว่าในเมนู ข้างล่างถ้าเกิดว่ามันใหญ่เกินไปท่านก็ปรับได้นะครับอ้าวกลับไปอีกตัวหนึ่งนะครับ กลับไปในเมนูที่ต่อมานะครับ ก็คือเมนูที่ 11.3 สังเกตดูนะครับในเมนูที่ 11.2 เนี่ย นะครับ มันจะสามารถสร้างหน้าพิเศษ แต่เราหน้าพิเศษยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น Custom Page ท่านต้องมาสร้างหน้าพิเศษก่อน นะครับยกตัวอย่างเช่นหน้าพิเศษที่เคยมีอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีหน้าของอะไรราคาทองรับประกันสินค้าในระบบเราไม่มีรับประกันสินค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาลองเข้ามาที่ edit ก็ได้ฮะ edit ตรงข้อที่4รับประกันสินค้านะครับ เราสามารถที่จะสร้าง ข้อมูลอะไรก็ได้ นะครับเนี่ยอันนี้ขอดึงมาให้ดูใหญ่ๆหน่อยนะครับ ดึงเป็นข้อมูลหน่อยนะฮะเนี่ยแหละหน้ารับประกันสินค้าใช่ไหมฮะเห็นไหมฮะหัวข้อรับประกันสินค้า นะครับแล้วก็ใส่รายละเอียดไปเลย ใส่รายละเอียดไปเลย นะครับนี่คือหน้าพิเศษ นะครับเพราะฉะนั้นหน้าพิเศษตัวนี้หน้าพิเศษตัวนี้ชื่ออะไรครับชื่อรับประกันสินค้านะครับนะชื่ออะไรเดี๋ยวขอดูเขาชื่อข้างบนหน่อย การรับประกันสินค้านี่คือหน้าพิเศษนะครับที่เราสร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นเมื่อเรากด save นะครับ เมื่อเรากด save เนี่ยเราไปดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะเราไปดูที่ ไปดูที่11.3 อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดไปดูที่ 11.2 นะฮะเราอยากจะลิงก์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูข้างล่างนะครับเราก็จะมาสร้างเพิ่มเมนูนะครับ เพิ่มเมนูนะฮะแล้วเราก็ชื่อเมนูรับประกันสินค้าใช่ไหมฮะเราก็ใส่ไปเลย นะครับรับประกันสินค้าแล้วก็เราก็เริ่มมาเลือก URL จากข้างล่าง นะครับ รับประกันกันเอาแค่รับประกันกันเอาสั้นๆนะครับเลือกเมนูข้างล่างมันจะขึ้นเป็นหน้าพิเศษที่ท่านสร้างมารับประกันสินค้านะครับแต่ถ้าท่านไม่สร้างมันจะไม่โชว์เลย หน้าพิเศษจะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเลือกรับประกันสินค้าเสร็จปั๊บแล้วกดบันทึกนะครับ ระบบมันก็จะทำการสร้างเมนูพร้อมกับลิงก์มาให้หน้าพิเศษนี้นะครับในหน้าหลักนะครับรับประกันสินค้านี่รับประกันมาแล้ว เห็นไหมฮะการรับประกันเห็นไหมฮะ มาแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านลองคลิกไปที่หน้ารับประกันนะฮะ คลิกไปตรงนี้นะครับรับประกันนะฮะ หน้าที่จะแสดงนะครับก็ดูเป็นข้อมูลตามที่เราป้อนไว้ด้านล่างนะฮะอันนี้เป็นหน้าข่าวสารนะฮะ อันนี้เป็นหน้าข่าวสารนะครับ รับประกันด้านนู้นนะครับที่เราสร้างเอาไว้นะฮะ ลองดูด้านล่าง เห็นไหมฮะข้อมูล สามารถแนบรูปใส่อะไรได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ท่านจะสร้างเพจพิเศษว่าจะอยากจะให้เป็นเพจอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูล เบื้องต้นนะครับในเวอร์ชันที่1นะครับของระบบในโมดูลที่ 11 นะครับ การปรับแต่งหน้าเว็บนะครับหรือว่า Smart Web Template ครับ